ครับตอนนี้แอดวิบก็อยู่ในส่วนของผังงาน ซี โอ สามขีดหนึ่งนะครับ มาดูสภาพหน้างานกันนะครับเมื่อเช้ามาส่งของให้เด็ก อันนี้สภาพของหน้างานก็ลงรถยังติดงานฉาบอยู่นะฮะ เข้ามาส่วนของโถงล่าง ครับ เด็กก็ขึ้นโครงฝ้าเรียบร้อยแล้วครับของของโถงล่างนะฮะ เดี๋ยวกลับเข้าไปดูส่วนของ ห้องน้ำครับ ห้องน้ำขึ้นแล้วนะฮะ ใต้บันไดก็ต้องรอ งานพื้นบันไดก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู ส่วนของข้างบนกันครับข้างบนยังติดงานฉาบอยู่นะฮะ ฉาบไปแค่ครึ่งท่อนครับ <laughs> เอ่อค่อนข้างแฉะๆนะพื้นครับเพราะเนื่องจากฝนตกครับนะ อ๋อน้ำยังรั่วอยู่ เดี๋ยวต้องแจ้งผู้รับเหมาแล้วครับน้ำรั่ว ส่วนนี้นะฮะ หน้างานในห้องน้ำห้องนอนหนึ่ง ปูกระเบื้องนะครับเนื่องจากงานเร่งนะนะฮะ เริ่มปูกระเบื้องกันแล้วครับ ห้องน้ำส่วนของงานโถงบนครับนะฮะ ห้องนี้ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วครับนะฮะ เดี๋ยวก็รองานฉาบภายในห้องนอน จบก่อนนะครับห้องนอน ห้องนอนสองกับห้องนอนสามนะครับ สภาพโดยรวมก็ยังไม่ได้ฉาบ งานท่อประปาเด็กกำลังเดินกันอยู่นะครับ ก็ ซี โอ สามขีดหนึ่งนะฮะถึงห้องที่หนึ่ง ก็ติดงานของงาน ก่อฉาบเนาะงานฉาบก่อก่อเรียบร้อยแล้วฮะก่ออิฐมวลเบาแล้ว เหลือแต่งานฉาบ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้อง ซี โอ ขีดสองห้องสองต่อนะครับ ขอหน่อยแป๊บนึง ครับ ซี โอ สองครับห้องสอง งาน ของ โรงจอดรถก็ยังเนาะยังเหลืองานฉาบอยู่นะฮะ มาส่วนของงานโถงล่างครับ ทีมงานก็กำลังขึ้นโครงอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปดูส่วนของ ข้างบนกันครับนะฮะ ก็คงติดงานฉาบเหมือนเดิมเนาะนะฮะ ก็ค่อนข้างขึ้นลำบากเนื่องจากยังไม่ได้ปูแผ่น บันไดนะนะฮะ อ๋อน้ำรั่วครับน้ำรั่วยังแฉะอยู่ ครับงานห้องน้ำก็ ห้องน้ำของ ห้องนอนนะเดี๋ยวก็เบื้องอีกหนึ่งด้านนะครับ อันนี้ก็ขึ้นสุดๆแล้วฮะระดับฝ้าก็อยู่แค่หลังกระเบื้องขึ้นไปนะฮะ วางติดแผ่นแล้วก็ให้เธอหลังกระเบื้องเลยนะครับ เหลืองานฉาบครับ ฉาบเสร็จก็จะขึ้นฝ้าได้ ก็ติดงานส่วนของห้องน้ำโถงบนครับ ห้องน้ำโถงบนอ่าเหลือกระเบื้องอีกหนึ่งด้านครับ สามด้านเรียบร้อยละสามด้านเรียบร้อยแล้วนะฮะ ห้องนอนสองสามก็ยังติดงานฉาบเหมือนเดิม รวมทั้งโถงบนด้วยครับส่วนที่แอดวิกำลังยืนอยู่นะฮะ ก็ตรงไหนทำได้ก็ทำไปก่อนแล้วครับตอนนี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากหน้างานเร่ง โดยทุกส่วนฮะ เร่งเพื่อให้ทันที่จะให้ เสร็จได้ทันที่ เจ้าของบ้านผู้ซื้อจะได้ นำไป วางเป็นหลักทรัพย์กู้เงินธนาคารได้นะครับ เสร็จจากสองหลังนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ฮะคงจะเป็นหลังที่เห็นตรงหน้านี่แหละฮะ ที่จะขึ้นโครงกันต่ออีกหนึ่งหลังนะฮะในกลุ่มของ ซี โอ ห้าขีดหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วก็จะมาขึ้น ซี โอ ซี โอ สอง ขีดห้านะฮะ งานก็จะมีเรื่อยๆนะฮะเนี่ยก็ นี่ฮะขึ้นโครงสร้างไว้นะฮะ หน้างานการขึ้นงานก็ส่วนมากก็ตามแผนงานก็ต้องหนึ่งตอกเสาเข็มก่อนนะฮะนี่นี่คือตัวปั้นจั่นตอกเสาเข็มนะฮะ ไอ้ส่วนที่วางยาวๆนะฮะ ร่วมหกเมตรนะฮะ อันนั้นก็จะเป็นเสาเข็มนะหกหรือเจ็ดเมตร สองสามเก้านะจะเป็นเก้าเมตร ก็เดินฮะจะตอกเสาเข็มเข้าไปแล้วก็เท footing เท footing แล้วคราวนี้ก็ หล่อคานกันนะฮะหล่อคานหล่อพื้นกัน หล่อคานหล่อคานนะฮะ แล้วก็วางเสาเทพื้น พื้นก็จะใช้เป็นพวกแผ่นสำเร็จนะวาง อ่าเนี่ยฮะแผ่นพื้นครับ ก็จะเอาแผ่นพื้นตัวนี้นะฮะวางวางแล้วก็เทปูนทับหน้า